เมื่อคืนนะคะพี่พายก็ได้ใส่ชุดจราชนในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเอาไปลงเล่นใน rank นะครับแล้วคือทุกคนพี่พายโดนยืนลุมแอคหน้าล็อบบี้นะครับแทบจะทุกเกมไม่แทบหรอกทุกเกมเลยดีกว่าเขาจะมาล้อมดูพี่นะครับต่อยพี่แล้วก็แบบว่ายืนแอค rank ยืนแอคท่าอัพเวลแอคทุกอย่างท่าปัดคงปัดคอเต้นท่าไก่ใส่พี่ก็เต้นนะครับ ก็ชุดมันเด่นนะเนาะถ้าจะโดนหมายหัวก็ไม่แปลกแล้วแต่ละคนที่จะเข้ามาชาร์จพี่นะครับก็แบบนี้เลยเนี่ยดูฉากนี้ได้เลยนะไม่ใช่ว่าไก่กาปลากระป๋องนะครับ <laughs> สเต็ปเขาเป็นนะเขาตึงนะดูจากการแบบวิ่งชาร์จตั้ง ice wall ชาร์จตั้ง ice wall นะครับพี่ก็แบบว่าเกือบเอาไม่อยู่นะทุกคนเกือบจริงๆนะดีนะครับที่แบบว่าเรามีโทก้อนนะเราถนัดโทก้อนอยู่แล้วมันก็เลยอาจจะไหวได้เปรียบสู้เขาไหวกล้าที่จะสู้เขานะครับแล้วก็นี่เพื่อนเข้ามานะครับเขาก็มาด้วยความมั่นใจไม่ถอยไปชุบเพื่อนด้วยมั่นใจคิดว่าจะเอาเราได้นะครับก็ต้องสู้แหละวัดกันไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยพี่พายนะครับก็มีพี่อยู่ตรงนี้คนเดียวแต่ในที่สุดก็จัดการได้นะครับก็นั่นแหละทุกคนใส่ชุดนี้แล้วมันถูกหมายหัวง่ายจริงๆหมายหัวตั้งแต่หน้าล็อบบี้แล้วทุกคนเมื่อกี้ก็จะเป็นแนวผู้หญิงใส่นะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นแนวผู้ชายใส่นะครับชุดจราชนเวอร์ชั่นใหม่ที่เป็นแนวผู้ชายใส่ก็จะแบบนี้เลยนะจะดูล่ำๆใหญ่ๆกว่าชุดผู้หญิงนะครับแต่ก็สวยทั้งคู่ถ้าใครมีครอบครองไว้พี่พายบอกไว้เลยนะครับเด่นครับชุดนี้จะเด่นมากยืนในล็อบบี้ก็เด่นครับระวังจะโดนแอคแบบพี่พายนะและชุดนี้ก็จะเข้ามาภายในสัปดาห์หน้านะครับก็ลองรอกันไปก่อนนะยังไงก็มาแน่นอนนะครับถ้าใครสนใจและเข้าตานะครับหรือเป็นสายสะสมสีของชุดจราชนอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเก็บชุดนี้ไว้เก็บสะสมด้วยนะคะ